ทำไมจะอีฟไม่ได้ ใครไม่อีฟผู้อีฟ เออ ทำไม ทำไมจะอีฟไม่ได้ นี่ไง ครีมเจลอีฟสกินแคร์แบรนด์ไทยที่ใช้โฟกัสเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งล่าสุดนะทุกคนก็น่าจะได้เห็นนะคะว่าโฟกัสเนี่ยไปออกรายการแฉ ซึ่งก็จะบอกเลยว่าปังปุริเย่มาก ทั้งหน้าทั้งผิวทั้งการตอบคำถามอะไรใดๆ คือ จึงเลิศแล้วจะบอกว่าตัวนี้นะคะ คือเข้าไปดูในทวิตเตอร์ในโซเชียลอะไรต่างๆ คนคืออวย อวยไส้แตก แล้วคือในรายการโฟกัสคือสวยมาก คือผิว glow เงามาก ซึ่งก็ไม่พลาดค่ะ เจ้าแม่การทดลองและการรีวิว และเหยื่อการตลาดอย่างปุ้ยนะคะ ก็เลยไปลองซื้อครีมนะคะ ครีมเจลตัวนี้ของ EVE มาลองใช้ดู ซึ่งก็พอสัมผัสได้ใช้เนื้อเจลของเขานี่นะคะ บอกเลยว่าเนื้อเจลดี ปุ้ยชอบมาก ถ้าเป็นครีมที่เป็นเนื้อเจล เพราะว่ามันจะไม่หนักหน้า แล้วมันจะไม่อุดตัน แล้วมันก็จะซึมเข้าผิวแบบเร็วแล้วดีนะคะ อันนี้ อืม กลิ่นละมุนนีมาก กลิ่นไม่ฉุนไม่แรงเลยนะคะ กลิ่นแบบนวลละมุน ซึ่งตัว EVE นี่นะคะ เป็นแบรนด์สกินแคร์แบรนด์ไทยนะคะ ที่เกิดจากความตั้งใจของคุณโน้ต คุณโน้ตเนี่ยก็คือเจ้าของแบรนด์ ซึ่งอันเนี้ยปุ้ยไปศึกษาเรื่องราวภูมิหลังของครีมนี้มาเรียบร้อยแล้ว ครีมเจลของ EVE นะคะ เขามีสารสกัด แปด อย่างนะคะ ซึ่งเป็นสุดยอดของ whitening ราคานะคะดีมากๆทุกคนราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งกระปุกหนึ่งนี่นะคะ ปุ้ยบอกเลยว่าใช้ได้ประมาณ หนึ่ง เดือนถึง สอง เดือนได้เลยนะคะ เพราะว่านี่ที่ทาเมื่อกี้คือซึมไปแล้วแล้วรู้สึกได้เลยว่าผิวคือตึงกระชับเวอร์นี่เขามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะคะทุกคน ซึ่งโรงงานผลิตของเขานะคะ ผ่านมาตรฐานระดับ Asian จี เอ็ม พี ซึ่งเขาคิดค้นสูตรออกมาเนี่ยนะคะ ก็เพื่อที่จะให้คนไทยเนี่ยได้ใช้สกินแคร์ที่ดีที่สุดและเห็นผลที่สุดค่ะ ซึ่งมันเนี่ยบำรุงผิวได้แบบล้ำลึกเลย ซึ่งล่าสุดนะคะ ล่าสุดมาล่าสุดเลยที่ปังสุดๆนะคะ นอกจากตัวครีมนะคะ ก็น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์นี่แหละ คือน้องโฟกัสนั่นเองอ่ะครีมปังพรีเซนเตอร์ปังและคุณภาพเลิศขนาดนี้นะคะ โอ้โห ปุ้ยใช้แล้วก็คือชอบจริงอะไรจริงค่ะ ครีมเจลของ EVE'S นะคะ ช่วยบำรุงได้อย่างล้ำลึกเลย ทาแล้วไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวใดๆนะคะ ที่สำคัญเนี่ย texture ของเขานะคะ จะเป็นครีมบวกกับเจล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเนื้อที่บางเบา ซึมลงผิวได้ง่ายนะคะ แถมยังช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวภายใน ยี่สิบแปด วันอีกด้วย ผิวของเรานะคะ จะแลดูกระจ่างใสขึ้น เปล่งปลั่งขึ้นนะคะ ลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำนะคะ แล้วก็รอยสิวใครที่เป็นสิวต้องจัดเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยฟูฉ่ำน้ำ ซึ่งตัวปุ้ยเองเนี่ยเป็นคนพื้นฐานผิวค่อนข้างแห้งนะคะ พอหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าหน้านุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นค่ะ อ่ะ ขายของเสร็จแล้ว มาเล่นต่อ ใครต้องเป็นต่อนะ
แม่ไง
ไม่จ้ะ ฉันอีททัน
ไม่
ไม่ไม่ไปต่อค่ะ ฉันอีททันไปแล้วจ้ะ
ไม่ได้
ไม่จ้ะ